รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี ฉันชื่อลัชเชอร์ ฉันเป็นพยาบาลจบใหม่ ไม่ได้มีประสบการณ์การทำงานเลย เพิ่งมาทำงานได้สามเดือน และก็ได้ทำในสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกผิด และเป็นแผลในใจของฉัน แล้วฉันจะเป็นพยาบาลที่ดีได้อย่างไร ฉันทำงานกับชีวิตคนไข้ และฉันจะรู้สึกดีมากๆ ถ้าคนไข้คนนั้นเขาปลอดภัย แข็งแรง และได้กลับบ้านไปอยู่กับคนที่เขารัก แต่แล้ววันหนึ่ง ฉันได้ไปให้ยาที่มีความเสี่ยงสูง และก่อนที่ฉันจะให้ยานั้น ฉันไม่ได้มีการปฏิบัติตามหลักการ Independent Check หรือว่าโคไซเลย ในขณะที่ฉันกำลังฉีดยาคนไข้นั้น ทำไม heart rate คนไข้ค่อยๆยืดล่ะ แล้วอะไรต่อหน้าต่อตาฉันเลย ทุกคนเขาเข้ามาช่วยกันน่ะ แล้วฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เพราะความสะเพร่าของฉันแท้ๆเลย
แกแก เป็นไร เตรียมตัวไปรับรางวัล Good Nurse กันได้แล้ว
นี่ฉันมัวไปคิดอะไรอยู่เนี่ย ก็โรงพยาบาลของเราอ่ะมี policy และแนวปฏิบัติที่ชัดเจนมากอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ เราพบปัญหา Med Error มากมายค่ะ โดยเฉพาะการบริหารยาในกลุ่ม High Alert Drug หากเรามีการ Independent Check and Co-sign ก่อนการบริหารยา ความไม่ปลอดภัยในองค์กรก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ เรามา Stop the Line for Safety ไปด้วยกันนะคะ พยาบาลดูคำสั่งการรักษา ซี พี โอ อี พร้อมทั้งตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนโดยใช้หลัก หก อาร์ โดยดูชื่อสกุลผู้ป่วย ชื่อยา ขนาดของยาที่จะให้ วิถีทางที่จะให้ เวลาที่จะให้ ต้องมีการ Double Check and Co-sign ต้องทวนสอบโดยพยาบาลคนที่สองทุกครั้ง ว่าถูกต้องตามแผนการรักษาหรือไม่ พยาบาลคนที่สองต้องทวนสอบคำสั่งการรักษาของแพทย์ โดยใช้หลัก Independent Check เพื่อตรวจสอบ หก อาร์ ด้วยตนเอง การจัดเตรียมยาโดยผ่านเครื่อง Infusion Pump ให้เลือกใช้เซตที่เหมาะสมและถูกต้อง จากนั้นตั้งค่าอัตราการไหลตามแผนการรักษาคือ Levophed สี่ มิลลิกรัม ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ Dextrose Water หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ไอ วี drip ห้า ไมโครกรัม per min เมื่อพยาบาลคนที่ หนึ่ง ตั้งค่าในเครื่อง Infusion Pump เสร็จแล้ว ต้องมีการ double check โดยพยาบาลคนที่ สอง ทุกครั้ง โดยใช้หลัก Independent Check and Co-sign รวมทั้งกรณีเมื่อมีการปรับเปลี่ยนอัตราการไหลด้วยค่ะ ก่อนทำการบริหารยาผู้ป่วย ต้องทวนสอบการบ่งชี้ผู้ป่วยอย่างน้อย สอง ตัวบ่งชี้ เพื่อความถูกต้อง ทวนสอบโดยวิธีดูป้ายข้อมือผู้ป่วย หรือสแกนบาร์โค้ดที่ป้ายข้อมือผู้ป่วย เทียบกับ Medication Administration Program พยาบาลต้องทำการบริหารยาตามนโยบายของโรงพยาบาล เรื่องมาตรฐานการให้ยา หลังจากนั้นพยาบาลต้องทำการบันทึกลงใน Medication Administration Program หรือเอกสารที่เกี่ยวข้อง โดยพยาบาลคนที่ สอง ที่ทำการ Double Check and Co-sign เพื่อความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูล Right Document ตามหลักการบริหารยา หก อาร์ ขอบคุณค่ะ
เพียงแค่เราทำการบริหารยาตามมาตรฐานของโรงพยาบาลเรื่องการให้ยา ความไม่ปลอดภัยในองค์กรก็จะไม่เกิดขึ้น เรามารณรงค์ Stop the Line for Safety ไปด้วยกันนะคะ
Stop the Lie for Safety
เพราะโรงพยาบาลของเราสนับสนุนให้ตระหนักเรื่องความปลอดภัยในองค์กรเป็นที่หนึ่ง
เพราะโรงพยาบาลของเราสนับสนุนให้ตระหนักเรื่องความปลอดภัยในองค์กรเป็นที่หนึ่ง
บี ดี เอ็ม เอส เราจะต่อเติมความฝันจะแบ่งปันรอยยิ้มให้สังคม บี ดี เอ็ม เอส วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานด้วยมาตรฐานที่ดีขึ้นทุกวัน บี ดี เอ็ม เอส.